สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวผลงานน้องใหม่กันนะครับ Black Magician นะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักตัวละครตัวนี้นะครับ หมายความว่าอายุของพวกเราเนี่ยเยอะขึ้นแล้วนะครับ สมัยเด็กๆก็เล่นการ์ดยูกิกัน และตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครโปรดนะครับ ในเรื่องยูกินะ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Blue Eye นี่ที่อยู่บนตู้นี้ พูดถึงไอ้ตัวม่วงนี่ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะ ให้ดูภาพตั้งแต่เราแกะกล่องเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมล่ะนะครับ กด subscribe channel mobmodel นะครับ ศูนย์รวมโมเดล One Piece และนารูโตะด้วยนะ อาจจะมีการรีวิวนะครับ โมเดลสวยๆ งามๆ ของสะสมพ่อค้าที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ อ่า เราไปดูภาพแกะกล่องกันป่ะ เป็นไงบ้างครับ ก็กล่องไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แล้วก็ประกอบไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตัว Wasp Studio เนี่ยนะครับ ก็เป็นค่ายน้องใหม่ที่ทำไอเดียออกมาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าพอเห็น line up ที่เขาจะทำตัวนี้เป็นตัวแรกของทางค่ายเลยนะครับ ก็ line up ของเขาแล้วเนี่ยมันมาทั้งเซตเลยนะ เราคาดว่าจะมี Blue Eye Red Eye Black Dragon อย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีมากันนะครับ ตัวที่ สอง ของลายนี้ก็คือจอมเวทมนต์ดำกาลูที่เป็นลูกศิษย์ของ Black Magician นะ เพื่อนๆอาจจะเห็นเขาเปิด Pre-order กันก็อย่าพลาดล่ะนะ คราวนี้ในส่วนของ Black Magician นะครับ ก็ต้องชม เรื่องไอเดียที่มาจากการ์ดเนี่ย อันนี้คือวัสดุเขาทำมาจากเรซินนะ ดูการ์ดก่อน ด้านหลัง อ่า แล้วก็เห็นไหมมันเหมือนกับพุ่งออกมาจากการ์ด มันก็มีดาวมีทุกอย่างเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเหมือนที่เราเล่นการ์ดกันเลยตอนเด็กๆนะ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าเราดูคลิปประกอบ Black Magician ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมีแม่เหล็กอยู่ สอง จุดด้วยกัน ซึ่งก็คือตรงหัวนี่นะครับ แล้วก็ตรงเท้าที่ติดกับหินตรงเนี้ยครับ อืม แล้วก็ค่อยเอาคทาเนี่ยนะ มาประกอบกันก็จะได้ ภาพอย่างนี้นะครับ คราวนี้ไอ้ Wasp Studio เนี่ยนะครับ ก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พอดีนะครับ มาถึงช่วงรีวิวกันเลยแล้วกันเนาะ ตัว Black Magician ตัวเนี้ยไอเดียดีมาก การลงสีดีนะครับอ่าในส่วนข้อดีเนี่ยผม ให้ตัวคทานะ ผมชอบมิติของมันมากเลย คือมันแม้มันจะเปิดไฟไม่ได้นะ แต่ลงสีได้ดีนะ เนื้อใสเรซินมันจะมีหลายเฉดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วงนะครับ แล้วก็ texture กับรูปทรงของมันเนี่ย เห็นไหมมันจะโค้งออกมาเลยนะครับอืมแล้วก็หน้าจอมเวทมนต์ดำหล่อมากนะครับ ที่มันปิดๆอยู่พอเราเห็นด้านข้างอย่างเงี้ย คือพอดูใกล้ๆปุ๊บสีมันไล่มาแบบม่วงเข้มม่วงอ่อนอะไรพวกเนี้ยมานะครับ เป็นภาพเหมือนในการ์ดเลยเนี่ย เพื่อนๆดูมันก็เหมือนกับออกมาจากการ์ดในที่เราเล่นกันช่วงเด็กๆเลยใช่ไหมอ่าในส่วนของข้อเสียนะครับ ก็เนื่องจากตัวแม่เหล็กเนี่ยมันมีน้อยจุดนะ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะ ถ้าเกิดแม่เหล็กเขาทำมาไม่สมดุลนะ ต้องระวังตรงหัวนะ คือเพื่อนๆต้อง make sure ก่อนว่า มันใส่เข้าไปแบบสุดจริงๆนะ แบบให้มันติดหัว เพราะว่ามันมีแค่สองจุดตามที่แจ้งไปเท่านั้นเอง คือที่เท้าและที่หัวที่แปะ ถ้าร่วงก็คือมันปึ้มลงมาแล้วคาดว่าไอ้ตัวจะงอยเนี่ยมันจะทิ่มพื้นก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ อ่า แม่เหล็กก็ทำมา ค่อนข้างดีครับ แต่ว่ายังไม่สุดเนาะ ไม่ไม่ได้แน่นมากเท่าพวกค่ายโมเดลพาเลสอะไรพวกนี้ แต่ก็ทำให้อยู่ได้สามารถแบบหมุนหมุนสั่นๆได้ ข้อเสียครับ อีกข้อหนึ่งนะ ก็คือในเรื่องของตัวนี้ครับ ตัว เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าก้านก้านคทาของเขาอ่ะมันคือตัวปลายคทาที่เป็นเป็นเอฟเฟกต์มันอ่ะค่อนข้างหนักนิดนึง เพราะฉะนั้นก้านที่ทำมาต้องแข็งแรงเพียงพอให้ตัวมือมันรับน้ำหนัก เวลาเพื่อนๆใส่คทาเข้าไปให้ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ ถ้าเกิดเราดันเลื่อนมาแบบ เลื่อนเลื่อนมาให้มันอยู่ตรงกลางมืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสมมุติเราเลื่อนออกมามันก็จะเสี่ยงที่ไม้คทามันจะหักนะครับอ่าแล้วก็แม่เหล็กของตัวเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็แน่นอยู่นะ หลักๆ แล้วได้ใจเรื่องไอเดียออกจากการ์ดมากเลย เราคาดว่าจะมีอีกหลายใบนะครับตามมาอ่าก็ในส่วนของภาพรวมนะครับ ภาพรวมผมให้ เก้า เต็ม สิบ แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ ได้เรื่องไอเดียนะครับ อันนี้แบบ ภูมิใจนำเสนอมาก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นการ์ดอันใหญ่ๆ อย่างเนี้ยครับอืมสูงประมาณตัวการ์ดเนี่ยสูงประมาณ สามสิบเอ็ด เซนเลยนะ แล้วก็ตัว Black Magician ก็สูงประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ อ่า ก็กำลังดีครับ สามารถยัดเข้าตู้ด้านในได้นะครับ มีป้ายให้ดูใกล้ๆฟืบจากทางค่าย Wasp นะครับ Studio อันนี้ติดเรื่องแม่เหล็กกับเรื่องก้านคาถานิดเดียวเอง ที่เหลือก็ถือว่าคุ้มค่าราคามากนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะเอาโมเดลดีๆ อย่างนี้มารีวิวให้เรื่อยๆนะ กด subscribe channel YouTube ไว้นะครับ กดแจ้งเตือนไว้เลย แล้วเราก็จะมีประมูลผ่านเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเหมือนกับช่อง Channel YouTube เลยศูนย์รวมโมเดลวันพีชและนารูโตะนะครับ จะมีประมูลแล้วก็แจกของกันก่อนที่จะเริ่มประมูลกันนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วก็อยากมาดูของสวยๆ งามๆ อย่าพลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเราเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย